สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็จะมีงานผ้าไหมมือสองของคุณยายนะคะสวยๆมาก
ผู้พระผู้นางน่ารักมาก
มาให้ เอฟ ซี ได้เลือกได้ชมนะคะ งดงามสำหรับคลิปนี้เป็นงานที่ดีมีคุณภาพนะคะ แล้วก็จะมีผ้าหลุดจากโรงจำนำด้วยนะคะ ไปชม พร้อมๆกันสนใจชิ้นไหนก็ทักไปหาคุณยายเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกคนค่ะ คุณยายแนะนำตัวมาจากอำเภอท่าตูมค่ะ จังหวัดสุรินทร์เรานี่แหละค่ะ มีผ้าไหมมือสองมาเสนอลูกค้าค่ะ มีแต่สวยๆเลยค่ะ แล้วคุณยายจะโชว์ให้ดูนะคะ
โอ้ชิ้นนี้สวยจริงๆ
อ่าชิ้นนี้สวยมากเลยนะคะ สวยค่ะผ้าตีนแดงนี้จะอยู่ที่อยู่ในสภาพดีนะคะ
ด้วยนะคะ
เป็นราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ ไม่แพงค่ะ ผ้าสภาพดี เป็นผ้าสิ้นตีนแดงค่ะ
สวยมาก
ไม่มีตำหนิค่ะ ผ้าเกรดดีจ้า ราคาไม่แพง ราคาเบาๆนะลูกค้านะ ค่ะ สีหวานสีสวยมากนะคะ สวยค่ะ
ชิ้นนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ่าเดี๋ยวทรายขอใกล้ๆหน่อย
ค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบบาทสวยมาก ส่องให้ดูใกล้ๆเลย
ค่ะ
<laughs> สีอาจจะเพี้ยนนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าสีสวย
ค่ะ สภาพดีค่ะ สภาพดีมาก ไม่มีตำหนินะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ เป็นลายเก่าลายโบราณค่ะ พวกของเก่าของโบราณนี้ค่ะ คุณยายได้มาจาก หาซื้อตามหมู่บ้านตามคนแก่ค่ะ ไหมบ้านทั้งทางพุ่งทางยืนค่ะ
ไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนเดี๋ยวจิ้มใกล้ๆจะได้เห็น
ค่ะ
เนื้องานสวยนะคะ ไม่มีตำหนิเท่าไหร่คะชิ้นนี้คะคุณยาย
ชิ้นนี้อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบค่ะ
แปดร้อยห้าสิบโอเค
สวยนะคะ สภาพดีค่ะ อยู่ในสภาพดีค่ะ
เดี๋ยวส่องใกล้ๆ
เขาเรียกว่าลายลายขอคู่
<laughs> ลายขอคู่
ไหมบ้านทั้งทางพุ่งทางยืนค่ะ ของคนเก่าโบราณทำค่ะ
อือหือ
สภาพดี
เท่าไหร่คะคุณยายชิ้นนี้
คุณยายอยู่นี่ ตัวนี้อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเบามากค่ะ
แปดร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะ ราคาเบามากค่ะ
ติดต่อไปทางคุณยาย
ค่ะ คุณยายรัก
อ่าลายชัดเจน
อืม อ่า
ยังไม่เก่ามากชิ้นนี้
ชิ้นนี้ยังอยู่ในสภาพดีมากเลยค่ะ เก่าเก็บ เขาเรียกว่าผ้าเก่าเก็บ ชิ้นนี้อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ ผ้าเก่าเก็บ
เก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ อยู่ในสภาพดี เก่าเก็บ
ขอจิ้มใกล้ๆสีมันชอบเพี้ยนก็เลยแบบต้องจิ้มใกล้ๆ
ค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าผ้าเก่าเก็บค่ะ
เท่าไหร่นะคะคุณยายชิ้นนี้
เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ อยู่ในสภาพดีมากเลยค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบโอเค
ผ่านการใช้งานครั้งเดียว นี่ก็อยู่ในมีแต่อยู่ในสภาพดีทั้งนั้นแหละค่ะ ตีนแดงตัวนี้อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบค่ะ เก่าเก็บ ผ้าเก่าของเก่าของโบราณค่ะ แปดร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวสายจิ้มใกล้ๆก่อนจะได้ดูสีจริง
ค่ะ อยู่ในสภาพดีนะคะ
เนื้อหนาด้วยชิ้นนี้
ค่ะ เนื้อหนาด้วยค่ะ ไหมบ้านต้องทางพุ่งทางยืนค่ะ
อ่าเท่าไหร่นะคะสายลืม
อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบค่ะราคาเบามากค่ะ
แปดร้อยห้าสิบโอเค
ราคาไม่ถึงพันค่ะ ของคุณยายนะคะ จะเล็กอยู่นิดนึง
สวย
ที่แปดร้อยบาทค่ะ
แปดร้อยบาทตีนแดง
เพราะว่าคุณยายไปซื้อก็คนที่ขายให้ก็คือเจ้าของผ้าถุงผืนนี้ก็คือคนผอมค่ะ
คนผอมก็เลยผ้าถุงจะเล็กนิดนึง
ค่ะคนผอมคนตัวเล็กค่ะ
อ่าผ้าถุงก็จะเล็กนิดหนึ่งชิ้นนี้นะคะ
คน ค่ะ คนโบราณทำไม่ได้ทำแบบทำแบ่งลูกแบ่งหลานใช้ค่ะ งานโบราณค่ะ
สวยอ่ะคุณยายเอาอีก
ค่ะ ค่ะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้ชิ้นนี้
ชิ้นนี้ก็สวยค่ะสวยเหมือนกัน
ชิ้นนี้เขาเรียกว่าลาย
เขาเรียกว่าลายอะไรนะ
ลาย ลายนางน้อย
ลาย นากน้อย ค่ะ นาคน้อยค่ะ นาคน้อย เป็นไหมบ้านทั้งทางพุ่งทางยืนค่ะ คนโบราณทำจะเป็นไหมบ้านทั้งทางพุ่งทางยืนค่ะ
ดูดูเชิงก็จะแปลกมาก
สวย ค่ะ
คุณยายยกสูงนิดนึง
คน เก่าคนโบราณทำจะ
เดี๋ยวขอจิ้มหน่อยจะได้เห็น
ค่ะ
ชัดๆ สีแปลกสวยด้วย
ค่ะ
เท่าไหร่คะคุณยายชิ้นนี้
คุณยายอยู่นี้อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ไม่มีตำหนิใช่ไหมคะคุณยาย
ไม่มีตำหนิค่ะ ผ้าไม่มีตำหนิค่ะ
โอเค
ถ้าตัวไหนมีตำหนิคุณยายจะบอกลูกค้าว่าผ้าตำหนินิดหน่อย
จ้ะจ้ะ
ค่ะ นะคะ สวยมากค่ะ พวกนี้มีแต่ผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
สวยสวยไม่มีตำหนิ
ค่ะ
ไม่มีรูเนาะ
ไม่มีรูค่ะ ไม่มีตำหนิ
จ้ะจ้ะ
ถ้าตัวไหนมีตำหนิจะบอกลูกค้าว่ามีรูนิดหน่อยลูกค้า
โอเค
ค่ะ
ชิ้นต่อไปค่ะคุณยาย
ลูกค้าเข้าใจ ชิ้นต่อไปตัวนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ นี่นี่ก็สีเม็ดมะขามค่ะ เม็ดมะขาม คนแก่คนโบราณจะชอบทำผ้าสีเม็ดมะขาม
อืม สวยมากสีเม็ดมะขาม
ค่ะเอากลับค่ะ สีเม็ดมะขาม
โอ้สีสวย
ค่ะ
เท่าไหร่คะคุณยาย
อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ ราคานี้ไม่แพงค่ะ
สวยมากเลยนะคะชุดนี้
ค่ะ
ไม่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิผืนใหญ่อยู่ค่ะ
เนื้องานพริ้วเลย
ค่ะเนื้องานสวย ไหมบ้านทั้งทางพุ่งทางยืน คนโบราณทำจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอถ่ายใกล้ๆนิดนึง
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องไปแล้ว
จะได้ให้เห็นเนื้องาน
เพราะว่าทำด้วยฝีมือของคนโบราณทั้งนั้นเลยค่ะผ้าพวกนี้ค่ะ สวยเนื้อผ้าดีค่ะยังน้ำหนักยังมีน้ำหนัก
สีอาจจะผิดเพี้ยนนิดนึงนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือสีจริง จะออกสีเม็ดมะขามสวย
ค่ะ ค่ะสีเม็ดมะขามค่ะ
โอเคคุณยาย
อ่าลูกเหมียวนี่ค่ะมาช่วยขายผ้าลูกเหมียวมาช่วยขายนะคะลูกเหมียวช่วยขายผ้าค่ะ
<laughs> แปลกเนาะแมว
ตลอดแหละ
<laughs> ตลอด
ค่ะลูกเหมียวลูกเหมียวช่วยขายค่ะลูกเหมียวช่วยขายผ้าค่ะ
<laughs>
ผืนนี้ก็สวยอีกนะ
อันนี้ก็มาแปลก
ค่ะลายเขาเรียกว่าลายขอ
ลายขอคู่
ขอคู่ค่ะขอคู่
สวยเนาะ
สวยสวย
ลายขอคู่ของเก่าของโบราณจริงนี่ค่ะตัวนี้ค่ะ
เท่าไหร่คะคุณยาย
คุณยายตัวนี้ขายอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะค่ะไม่มีตำหนิถ้าตัวไหนมีตำหนิคุณยายจะไม่ลงให้ลูกค้าดูนะคะ
สวยใช่ใช่ ใช่
ค่ะมีแต่ผ้าสวยๆค่ะ
สวยค่ะคุณยาย อ่าอีก
ผ้าสวยมากค่ะ
ชิ้น
สีเม็ดมะขามเหมือนกันส่วนมากคนโบราณจะชอบทำสีเม็ดมะขาม
อันนี้สีจริงนะคะเนี่ยสวยมากค่ะสีจริงเท่าไหร่คะคุณยายชิ้นนี้
ค่ะ คุณยายชิ้นนี้ก็แปดร้อยห้าสิบบาทจ้า
แปดร้อยห้าสิบบาทไม่มีตำหนิสีงดงามเดี๋ยวจิ้มใกล้
ค่ะ ค่ะสวยค่ะ สวยมากค่ะ
ๆสวยจริงๆ แปดร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ
หายากนะคะมีอยู่ติดต่อมากับคุณยายเรามากค่ะ ตัวนี้สีน้ำเงิน
สีฟ้าน้ำเงิน
สีฟ้าสีฟ้าน้ำเงินค่ะ ฟ้าน้ำเงินเจ็ดร้อยห้าสิบจ้ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทอ้าว
ค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบฟ้าน้ำเงินนี่ค่ะ
เนื้อนิ่มเนื้อนิ่ม
ก็ มันจะเนื้อนิ่มค่ะเอาไปตัดชุดนี่สวยมากนะคะ
จ้ะ
อืมที่เจ็ดร้อยบาทจ้า
ใหม่บ้านทางพุ่งต้องยืน
อ่า สวยแปลก
นี่ก็สวยไหมบ้านต้องทางพุ่งทางยืน
โอ้มาจากไหนคะคุณยายตัวนี้รู้สึกว่าแบบลายแปลกมาก
ตัวนี้มันจะเป็นคุณยายได้มาจากบุรีรัมย์อำเภอนาโพค่ะ
สวยมากค่ะออกแบบหวานมากเลย
เป็นสีธรรมชาติเขาบอก
สีธรรมชาติเออ
ค่ะค่ะ
สีหวานมาก
แปดร้อยแปดสิบบาทค่ะราคาเบามากค่ะราคาไม่แพงค่ะ
น่าซื้อนะคะ สวยค่ะคุณยาย
ค่ะมันจะอยู่ที่ทางพุ่งทางยืนนี่ค่ะมันจะมีน้ำหนักค่ะ
ใช่ไหมบ้านจะเป็นอย่างนี้แหละจะพลิ้งตัวจะทิ้งตัว
สวยค่ะ ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ
อันนี้ก็งดงาม
ก็งดงามของคนโบราณใส่ท่านจะชอบใส่สีแบบนี้เลยค่ะ ออกสไตล์
เขาเรียกลายตะขอประยุกต์ยาย
เป็นลายของ คุณยายขายอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ
แปดร้อยนะจ๊ะ
ค่ะ ส่วนมากจะหลักแปดค่ะ
สวยๆ
สวยค่ะ
อือฮึอ่า
เนื้อผ้าดีค่ะ ไหมบ้านทั้งทางพุ่งทางยืนค่ะ
อืมสวยจริงๆหาได้สวยมากเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ หายากค่ะ เป็นไหมแท้ด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นลายโฮนของโบราณนะ
ผ้าโฮลอันนี้เป็นสีธรรมชาติแน่นอนค่ะ
ผ้าโฮน สีธรรมชาติค่ะ
เท่าไหร่คะคุณยาย
แปดร้อยห้าสิบค่ะ สีธรรมชาติ
แปดร้อยห้าสิบนะจ๊ะ
ค่ะ
เนื้องานสวยนิ่ม
ค่ะ
สีธรรมชาติ
มันจะยังความหนา มันจะยังมีน้ำหนักมากนะทราย
จ้ะ
เพราะว่าผ้า
สนใจก็ทักไปที่คุณยายนะคะเดี๋ยวสายก็จะให้เบอร์โทรเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
อ่าเช่นเคยเป็นงานที่แปลกไม่เคยเห็นแบบนี้เท่าไหร่คะคุณยาย
ค่ะ ใช่ อันนี้ผืนนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบบาทค่ะ
งานแปลกค่ะเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบใช่ไหมคะคุณยาย
ไม่แพงค่ะ เจ็ดร้อยแปดสิบค่ะคุณยายซื้อมาได้ราคาเบา
อ๋อโอเคจ้ะ
คุณยายก็บอกลูกค้าเบาๆค่ะ ค่ะ
ลายแปลกนะคะอ่าต่อไป
ค่ะเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะคะ ตัวนี้ลายทางน้ำไหลค่ะ
ทางน้ำไหลไหมบ้านบวกไหมบ้านบวกไหมบ้านใช่ไหม หนู
ค่ะ ไหมบ้านค่ะ
หนูชินแต่ไหมบ้านบวกไหมจุนลายน้ำไหลสีสดใสเช่นกันเท่าไหร่คะคุณยาย
ค่ะแปดร้อยบาทจ้า
แปดร้อยบาทนะจ๊ะเนื้อนิ่มมาก
ค่ะทางน้ำไหลค่ะ
ไม่มีตำหนิ
สวยเนาะ
ทักไปที่คุณยายนะจ๊ะ
ค่ะ ผืนสวยๆค่ะ
สวยจ้ะสีสันสดใส
อื ม สวยทั้งนั้นเลยค่ะ
อ้าวต่อค่ะคุณยาย
คุณยาย เก็บงานพวกนี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวมีโชว์เดี๋ยวมีโชว์อะไรให้โชว์
ตัวนี้สีม่วงค่ะ
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะดูก่อนคุณยายมีงานอะไรตามหลัง
ค่ะสีม่วง
อันนี้สีม่วง
ม่วงแก่
ม่วงแก่เขาเรียกลายอะไรเนาะของโบราณใช่ไหมคะคุณยาย
ม่วงมังคุด ของโบราณค่ะ คุณยายที่นี้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบจ้า
ค่ะ
งดงามเช่นเคยไม่มีตำหนิ
ค่ะ
เดี๋ยวสายจิ้มใกล้ๆก่อน
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบนะจ๊ะ
อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ
เคลือบ เจ็ดร้อยบาทค่ะงานแปลกสีเคลือบค่ะงดงามเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ งานเจ็ดร้อยบาทสวยค่ะ
งานเก่าสวยสีแปลก
ค่ะ เอาไปตัดกางเกงใส่เนาะ ตัดเป็นชุดแสว
โอ้สีแปลก
อ่า ฟ้าเขียว ฟ้าเขียว
ลายก็แปลกๆก็ก็โอเคนะก็สีแปลกๆจ้ะ
อันนี้ฟ้า ก็ของเก่าของโบราณมันจะออกสไตล์แบบนี้แหละค่ะ
ชิ้นนี้เท่าไหร่คะคุณยาย
คุณยายชิ้นนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้า
เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะไม่มีตำหนิเนื้องานพริ้วอยู่นะคะ
ค่ะ สวยเนาะ
เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนค่ะคุณยายหาหาตำหนิก่อน
ค่ะ ไม่มีตำหนิค่ะ
<laughs> หาตำหนิก่อน
ไม่มีนะคะ
<laughs> หาเรื่องคุณยายก่อน
เออ ไม่มีนะคะ
<laughs> ไม่มีจริงๆอ่าชิ้นต่อไปจ้า
ค่ะ รอยขูดเขียน ชิ้นต่อไปก็เป็นของเก่าของโบราณ คนแก่ชอบมากค่ะออกแบบนี้ค่ะ ของคนแก่จะชอบมากค่ะ
สวยใส่แล้วจะไม่อ้วน
ไหนตะขอสีเม็ดมะขามแก่ค่ะ
อ่า อันนี้สีจริงนะคะ
ค่ะ สีเม็ดมะขามแก่
ตอนนี้คือสีจริง เท่าไหร่คะคุณยายชิ้นนี้
คุณยายชิ้นนี้ขายอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทจ้า
แปดร้อยห้าสิบบาท
จะลงท้ายด้วยแปดร้อยค่ะแปดร้อยห้าสิบคุณยายเบาๆค่ะ ราคาเบาๆมากค่ะ
จ้าอ่าโอเคอีก
ค่ะสวย เขายังไม่ได้ใส่ พวกเขาเก่าเก็บอันนี้
อ๋อ จ้ะตะขอลายตะขอโบราณ
พวกเก่าเก็บ
งานเก่าเก็บยังไม่ได้เย็บถุงนะคะ
อ่ายังไม่ได้เย็บถุงเก่าเก็บ
เท่าไหร่คะคุณยาย
คุณยายผืนนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท งานเก่าเก็บยังไม่ได้เย็บถุงค่ะ
จ้า งานเก่าเก็บยังไม่ได้เย็บค่ะ มันสวยยังอันนี้อยู่ค่ะ สวยมากค่ะ ชิ้นนี้ไม่แพงค่ะ
เท่าไหร่คะ
ชิ้นนี้คุณยายขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ชิ้นนี้ห้าร้อยห้าสิบค่ะชิ้นสุดท้ายของอ่างานมือสองนะคะ
ค่ะ ค่ะห้าร้อยห้าสิบค่ะ
เดี๋ยวคุณยายก็จะมีอะไรโชว์อีกนะคะ คุณยาย อันนี้เสร็จแล้วนะคะนี่เท่าไหร่นะคุณยาย
ค่ะ ค่ะห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบอ่าคุณยาย
นี่ราคาเบาๆอยู่นะคะ
อ่ามีอะไรจะโชว์ก็บอก เอฟ ซี นะคะว่าวันนี้คุณยายได้อะไรมา
คุณยายได้ผ้า เรียกผ้าหลุดจำได้มาจากหลุดจำค่ะ
อ่า
คุณลูกค้าไปจำแล้วคุณยายถ่ายมา
สีสวยมาก
ค่ะ
เป็นไหมอะไรคะคุณยาย
ค่ะเป็นผ้าใหม่ค่ะ เป็นผ้าใหม่นะ
เป็นผ้าไหมหรือ
เป็นผ้าใหม่เลยค่ะไม่ใช่ผ้า
ผ้าไหมแล้วก็เป็นผ้าไหม
ค่ะ เป็นเนื้อมันยังใหม่อยู่ค่ะพันสามร้อยบาทค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ
ค่ะ คุณยายถ่ายมาจากโรงจำนำผ้าหลุดจำเขาเรียกว่าผ้าหลุดจำนองค่ะค่ะ
อ๋อผ้าหลุดจำอ่า
เป็นผ้าใหม่ค่ะลูกค้า
จ้าเอามาโชว์อีกค่ะคุณยาย
ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ
สวยมาก ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่คะคุณยาย
เนาะ ราคาพันสามเท่ากันค่ะ
พันสามเท่ากันหมดเลยนะคะสวยงามมากๆค่ะสีสันสดใส
พันสาม ค่ะราคาจะอยู่ที่พันสาม
เป็นงานหลุดจำนำ
หลุดจำนำมาจากจำค่ะคุณผ้าเขาจำหลุดค่ะ
คุณยายไปเอามา หนึ่งพันสามร้อยบาททุกชิ้นใช่ไหมคะคุณยาย
และ ค่ะ ลูกค้าให้ไปถ่ายมาให้ค่ะ ลูกค้าเขาก็เลยขายต่อให้คุณยายค่ะ
ทุกชิ้นพันสามทั้งหมดมีกี่ชิ้นคะคุณยาย
ค่ะทุกชิ้น มีสิบชิ้นค่ะ
ทั้งหมดมีสิบชิ้นนะคะสายก็จะให้ดูแค่อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเดี๋ยว
ค่ะ
เอฟ ซี จะเดี๋ยวชิ้นนี้ก็จะให้ดูเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วค่อยทักคุณยายไปนะคะ
เงาวับเลย
สวยงามมากๆค่ะ ชิ้นนี้ก็วาววับเงาวับ
ค่ะ ค่ะ ก็สองเมตรค่ะ ปีกแมงค่ะ
อ่า
เดียว
ใครชอบเล่นสีก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะคะ
อันนี้ก็สวย เขาว่าเรียกว่าทางทางน้ำไหลค่ะ ลายทางน้ำไหล
สวยค่ะคุณยาย อ้าว จะสวยมากเลย
อืมมันเป็นลายเล็กค่ะ สวยนะคะ
ใช่ค่ะ
หน้ากว้างก็สองเมตรค่ะ
สวยสวยอ้าว คุณยาย เดี๋ยวปิดคลิปคุณยายมีอะไรจะฝากถึง
ค่ะ
เอฟ ซี บ้าง
คุณยายขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปของคุณยายนะคะ โอกาสหน้าค่อยชมใหม่อีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ